สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า กับพาเฮ็ดจ้า เป็นปิ้งไก่จ้า มื้อนี้
ไก่บ้าน ตัวใหญ่ๆ เลย
กลับกล้องหลังให้เบิ่งเลยจ้า
ปิ้งเบิดโตนสินานสุก
นี่คือไก่ที่ซื้อมาใหม่แม่
จ้า
แม่บ่อยากเลี้ยงไก่จักเทื่อแม่
โอ้ย มันเลี้ยงเทื่อนึงแล้วจ้า คนลักเบิด แต่ถ้าบ่อยู่พุ้นน่ะ
ป๊าดแม่ ไก่ตัวใหญ่เลยแม่
ใหญ่คัก
เดี๋ยว
เอาตอนอัน
เอียบเลย ตอนนี้ก็สิตอนเอียบไปเลยจ้า นี่ก็สิมีเป็นผงชูรส รสดี แล้วก็ซอสหอยนางรมนั่นล่ะแม่นบ่ กับเกลือล่ะจ้า เดี๋ยวเด้อสิตัดไปตอนปรุงเด้อจ้า ตอนหมัก
เอียบ แม่น
โอเคจ้า นี่จ้า ไก่กะฟักเรียบร้อยบ่แม่ เขาเอิ้น
สับ
สับ
สับเป็นชิ้นจั่งสุกง่าย
เอาไปปิ้งบ่แม่นี่
แม่น
กับตำบักหุ่งจ้า มื้อนี้เป็นยามมื้อเช้าจ้า
ง่ายๆ บ้านๆ เฮานี่ล่ะ
หมักตอนแรกใส่เกลือจ้า เกลือเฮ็ดหยังไหม ดับหยัง
เกลือก็เฮ็ดรสชาติมันดีนะจ๊ะ บ่จาง
เฮ็ดไก่รสชาติดีดิแม่
แม่น น่ะ
โอ้ ไก่ตัวใหญ่แม่นี่ ซื้อมาจากบ้านนี่
อันซื้อสองตัว 300 ตัวหนึ่งอ้ายเฮ็ดไปแล้ว ตัวนี้คือสิโลกว่าหลายเติบอยู่นี่
คลิปอ้ายบ่แม่ตัวนั้น
แม่น อ้ายต้มละ เพิ่นทันเอาลงอยู่นะมั้ง
โอ้ ของน้องเนย ใส่รสดีจ้าวันนี้
ของน้องเนยมันตัวใหญ่นี่สิปิ้งเอาดอก
ของเนยพิเศษจ้า อ้ายตัวน้อย น้องตัวใหญ่ ใส่ผงชูรสจ้าวันนี้ เมื่อกี้
ตัวน้อยปิ้งมันสิบ่อิ่ม
รสดี อันนี้ก็ผงชูรส โอ้ ใส่หลายแล้วแม่
โอ้ น้องฟางตื่นแล้วตัวนี้
มันคือใส่หลายใช่ปะแม่
โอ้ย มันบ่ทั่ว
โอ้ บ่ทั่วดิ
เอาซะนะ พอแล้ว
จ้ะ ให้ก็ใส่ซอสหอยบ่แม่ หอยนางรม
พอดีหอม พอดีสีมันเหลือง
จ้ะ งามบรรยากาศจ้ะมื้อนี้ โอ้ รถหลายจ้ะบ้านน้องเนย
เดี๋ยวพักเลยไหม หือ แม่สิย่างค่ะ
บ่ละ
คุณแม่พัก บ่ละ ดอกไม้มาลูก
แดดเรียบร้อยจ้ะมื้อนี้
ย่าง
โอ้
เนี่ยเรียบร้อยดิ
เออ ปกติมันสิครึ้มจ้า ว่ามันครึ้ม มื้อนี้คือแดดเลยจ้ะ น้องเนยก็ชอบอัปเดตบ้านจ้ะมื้อนี้ แล้วก็ถามีไปปิ้งไก่จ้ะ อันนี้ก็ดอกคุณนายตื่นสายบ่แม่นี่แม่ ดอกคุณนายตื่นสายบ่แม่ โอ้ มีแม่ มีแม่ก็มีผึ้งแม่ จ้ะ ผึ้งนะจ้านี่ ตอมอยู่นี่ เห็นบ่น้อ ผึ้งนะจ้านี่ ผึ้งมาเอาอันเกสรจ้านี่ ให้เบิ่งชัดๆ เลย นี่ผึ้งมาเอาเกสรของดอกไม้ แล้วก็อีกมีดอกไม้หลายอย่างจ้า หม่องนั้นก็เป็นดอกมะลิจ้า นี่ก็เป็นดอกพุดบ้านน้องเนยจ้า ปลูกอยู่หน้าบ้านจ้า ผึ้งหลายอีหลีจ้า มาตอมเอาดอกไม้เก็บเกสรจ้า โอ้ มาแม่ ถ้าตอนย่างเอาแม่ หรือว่าย่างแล้วเลย
เบิ่งให้เห็นจักหน่อยอะ ตอนช่วงมันเหลืองๆ ก็ได้ ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวนี้มีกะสิเอาไปย่างเลยจ้า
ได้สอง บ่แม่ แม่นจ้า
จ้า มีกะสิเอาไปย่างเลย
จ้า กินข้าวปิ้งไก่ตำบักหุ่งเด้อจ้า ฟังมาดีกล้องก่อนเด้อ จับก่อนเด้อ เอาเย็น อึ๊บ ของมันเย็นแล้วล่ะ อึ๊บ มึงแม่หยิบตอนตับมันให้
สวัสดีจ้า ฮอดขั้นตอนการกินแล้ว สิกินให้เบิ่งจ้ามื้อนี้ ก็บรรยากาศลมจ้าตอนนี้ เที่ยงฝนสิตกอยู่แล้วจ้า ก็แดด
เป็นมันๆ
แม่ มันฝนตกแล้วมื้อนี้ แม่เบิ่งฟ้าครึ้มมา
จากหมู่บ้านนี่เก็บปลาน้ำเกลือ
ว่ากันสิละจ้า ตอนแรกก็แดดๆ สิละจ้า สิเที่ยงมาฝนตกจ้าที่บ้าน
ปิ้งก็ตัวยามันน้ำสุก
แม่ว่าเบิดปานนี้มันยังอยู่
ยังอยู่จ้า มันย่างไว้คาไฟอยู่ ตัวใหญ่เลยลองกิน
แซ่บอะ
น้ำผักเลยเนี่ย
แซ่บเลยวะ คือว่าแซ่บคือแบบนะ ไก่แม่ ก็หมักได้ดีแล้ววะ
หอมเนาะ ไก่บ้านมันแซ่บ
มีไก่หยังไงนะ ไก่นาบ่ ไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่ตลาดจ้ะ
ไก่นาก็อยู่ตามนาอยู่น่ะ
ไก่นา เออ ไก่บ้านนี่ก่อน นี่ไก่ตลาดไก่บ้านนี่ก็ ไก่ FC
ไก่ที่ไก่หยังอะ
ไก่พันธุ์จ้ะ
ไก่กับมีพันธุ์
ไก่พันธุ์ ไก่มันก็บ่ได้เลี้ยงปล่อยแม่ลูก มันก็เลี้ยงในคอก หมูหูมันบ่เคยเลี้ยง
นี่ไงจังเลยเผ็ดใช่ไหมแม่ตำเผ็ด พริกแห้ง
แซ่บ เขียก็มีทั้งเขียเหลืองเขียขาว เขียอ่อนเขียแก่
มาแข่งตัวนี้แม่เขาเอิ้นยังไงแม่ เขือพวง
แม่น บ้านเขาเอิ้นแข้ง
ก็ก่อนเนี่ยแม่มาขึ้นพร้อม แม่ อุ้ยยังน่าหุ่นแม่
แม่นเด้
โอ้
น้องกินบ่
มาฟัง
อ๋อ
จังอีกแล้ว
มันบ่กินลูก ต้องเอียงให้หยัง โอ้ยอยากกินน้ำ นั่นน้อง
รสมือแม่งาม
หุงข้าวมันสวย น้องฟางตื่นสวยเด้อน้องฟาง
ไม่ใช่เจ๊โมงมาฟัง
3 โมงกว่ามันตื่นซุมื้อนี้ เผ็ดแต่แซ่บเลย ตำพริกแห้ง
อัปเดตเนี่ย เรื่องฟ้านี่แม่ ตื่นสวยแบบนี้ ปกตินี่ตื่นเช้าๆ แม่นเนาะ ให้เขาตื่น 6 โมงก็ตื่น 6 โมง ให้เขาตื่นตี 5
เขียวหวานเด้อ มันหวานเด้อนี่ เอาบ่ มันเหลือง
ผักเกษตรจ้ะนี่ลืมอัปเดต ให้ยังไงผักมะรุม
ผักมะรุม
มะรุม
กินเป็นยา
แม่นบ่ลวกบ่ ปกติเราเห็นแต่มีลวก
มันบ่หลาย
บางๆ นั่น
แม่น พอบ่บุ
มาเบิ่งฟังบางอันใจ อยู่อย่างเนาะ อัดมา
กินมันลูก อีกมาตอนนี่เนื้อดิ ตรงนี้คือเนื้อ ลงไว้นี่
มาแล้วครับ
โอ้ย ร้อน
จ้ะ สำหรับคลิปนี้พอสมควรแล้วจ้ะแม่ นั่นแหละ อันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้ะ
สวัสดีจ้า
รอชมคลิปว่าน้องเนยสิเฮ็ดคลิปแบบลงจ้ะ
ว่าสวัสดีก็ลูก
สวัสดีบ้างแล้ว
สวัสดีกันลูก
บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า